เฮ้ยไอ้ปากหมา
เออ ยังยังอยู่ไป
ไม่ไม่
วัดทำบุญ
ก่อน ทำบุญ
อ่าครบรอบหนึ่งปีพ่อนพ
ไม่แช่งเขาเดี๋ยวเราก็ไม่รู้จะเกาะใครกิน
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ยายคำเออ
อ๋อ
โอ้โห
เออ
ยายคำยังทำขึ้นมาใหม่อีกเหรอ
ปลูกหลังใหม่แล้ว
รุ่นนี้มึงจะจะปลูกใหม่อีกเหรอเอาไม่ดีกว่าเพื่อการเสียเวลาคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่รักเคารพเขาจะรอเรานานดีหาว่าเราพูดมาก
ครับ ครับ
อันนี้ร้องเพลงร้องเพลงเพลงอีเซลอันนี้อีเซลเสกสรร
ก็อีแซวแล้วแกร้องไง
อีเซล เขาร้องอีเซลกันหมดแล้ว
ครับ
มันจะเยอะไปนะ
แต่ทั้งทั้งคณะทั้งทั้ง
สักงานเอานี้เราร้องปล่อย
เอาไง เอาเพลงซอยเลย
อ๋อ
เออไม่ได้ไม่เหมือนเขา
เพราะเราเป็นลูกศิษย์
พอเราร้องเพลงฉ่อยเสร็จแล้วเดี๋ยวอีแซวตามเพราะเราเป็นลูกศิษย์
ครูมานพ
ลูกคุณพ่อสวัย
อันนี้
ผู้ลูกศิษย์ฝันติ
อันนี้เดินตามกันเดิน
อ๋อเดินตามโอเค
เออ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 
อะไร
สวัสดีครับ
อ๋อเพลงฉ่อย
ก็สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็สวัสดีทั้งน้องทั้งพี่ก็ทั้งแม่และพ่อ
นี่ก่อนรอ
สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าที่ท่านอุตส่าห์ได้มานั่งรอได้มาพบพี่น้องที่เนืองนองนานั้นได้มาพบแฟนๆถือว่ามากพอวันนี้มางานร้อยวันของคุณพ่อนพพวกเราก็มาพบกันกันแล้วหนอมาพบพี่น้องตอกตาโพผมเคยมาเล่นไฮโลครับคุณแม่พ่อ
การพนันไม่เอา
เคยมาเคยมา
ไม่เอา
เคยเคยเคยมาเสี่ยงดวงดิ
เคยมาเสี่ยงดวง
เออ
แถวเนี้ยเขามีงานศพนะ
ลูกสาวผมท้องแต่มีผัวคนเดียว
อ๋อ
ทีแรกหาพ่อไม่ได้
ครับ
อ่า
แต่กูก็สั่งนักสั่งหนาบอกว่าไอ้หนูถ้าจะมีผัวนะให้เอาในเครื่องแบบ
อ๋อไม่เครื่องแบบ
สืบไปสืบมานี่ไปล่อเครื่องแบบมาเขียวปีเลย
ทหารอากาศ
ยามหน้าโรงงานข้างบ้านไป
เออ
เครื่องแบบจริงเขียวปีเลย
ถ้าอยากได้ต้นไม้มันก็ต้องเข้าป่าถ้าอยากได้ต้นไม้มันก็ต้องเข้าป่า
ถ้าใครอยากได้ปลาก็ต้องยกยอ
โอ้พันยอ
เป็นนี่เป็น
น้ำจะท่วมเลยพันยอหักแล้วมั้งกูว่า
โอ้ย น้ำปริ่มคลองแล้ว
ถ้าอยากได้หัวปีมันต้องเข้าดงกล้วยถ้าอยากได้
ขอสมาพ่อแม่
เออแล้วพ่อแม
ว่าเล่งแลนักกีฬาผมก็ได้ผ่านมาว่าหนทางก็ไกลว่าหักห่านปัญหาไม่ค่อยได้ว่ารายหนวันนี้เขาตาจนผมก็จำใจว่าหน้าวานเสียน้ำหน้าดำเสียแรงไปทุกคนทุกแห่งผมไม่มีรายได้ หวังจะพึ่งนาไรนานไปกลัวเจ๊ง
เอยแล้วกลัวเจ๊
ผมจึงมาร้องเพลงตำทานะคนไพรทำไมร้องดีเขาก็มีคนชมร้องชั่วกระทมแล้วนำรายไม่มีตลกปกหาบนฉันว่าง่วงนอนสู่ไปดูละครกับลิเกไม่ได้ นิสัยไก่ดีเฮ้ยมันต้องตีด้วยแข่ง
เอยแล้วด้วยแข่ง
เพลงดีว่าแดงมันที่ก็ฟังไม่ได้เพลงมีลายคณะถึงกักขระโปรดคิดว่าเพลงมีลายชีวิตที่จะลงเอาไว้ เนื้อหาว่าเจ็บว่าแต่ไม่มีกอดจูบเรนกันเชิงปฏิรูปอนุรักษ์ก็ไล่เฮ้ยมีกูไม่มึงเฮ้ยเพลงมาถึงจะมันว่ามีกูไม่มึงไอ้เพลงมาถึงจะมันว่าเขาดันเราไม่ดันก็สู้เขาไม่ได้ว่าเขาดันเราดันดันกันให้เพลงแดง
เอยแล้วเพลงแด
อย่ามากะแค่หมดแรงหรือไม่ก็นอนตาลาย
พื้นแม่มหาตามเยินออกหาผู้ชายวักน้ำบวยปากให้คายมากลงกองวักน้ำบวยปากให้คายมากลงกองออกมาลำมาร้องเถิดแม่เลไล วักน้ำบวยปากคายมากให้เสร็จนะเออ
เอยแล้วให้เสร็จ
อย่านั่งหลับทับเม็ด เม็ดมาไฟ
อย่าหลับทับเม็ดเดียวเม็ดไฟ ส่งกลับครับเม็ด เม็ดมาไฟ
คนร้องอยู่
แต่พอถึงหมู่สาวเอาพวกเราส่งเสียงเออ แล้วส่งเสียงแล้วฝากบทสำเนียงไปถึงแม่น้องนางในแม่นางในเนื้อนวลจะปล่อยให้พี่รอนานเรามาเล่นละไอ้พนันละน้องนะ จะนายเรามาเล่นละไอ้พนันกันเอาใหม่น้องเออ
แล้วไม่น้อง
ปล่อยน้ำลงนองให้เย็นถึงนาอันไหน
แล้วอันไหน
ตีนไหว
น้ำลงนองเย็นถึงนาอันไหน แม่นาอันไหนทำไมให้พี่รอนานเอิงเออ
เออแล้วรอนาน
เรามาเล่นไอ้พนันให้มันร้อนใน
เออแล้วรอนายให้เรามาเล่น
แม่เพลงแม่คุณอย่ามัวยืนเพลินจึงร้องเรียกแม่เพลงแม่คุณอย่ามัวยืนเพลินแม่รุ่นมหาจำเริญอย่ามัวลำที่ไรก็ให้แม่เผยบานปั๊บออกมารับเพลงพี่เสียงโสดมัดสีเชิญแม่มาปลาใสให้แม่เผยส องแก้มแย้มสองกาบเออเง
เอ ยแล้วสองกาบ
ให้มารับได้
นี่แหละทางไปสวรรค์
เออทางมาจังหวัดนี่เนี่ยพานิพา
เปิดโพรงรับเพลงอย่ามกเลงเสียงกลองให้พี่หน่อย
เฮ้เฮ้ไอ้เฮ้เด้งเด้งเด้ง
รับรองพี่จะมามาไกลเปิดป่องช่องเปล่ารับกะเพราเรือโพเปิดป่องช่องเปล่ารับกะเพราเรือโพรับเปิดห่วง
เออเดี๋ยวดีถูกใจใหญ่เอ้า กูบอกแล้วอนาคตอนาคตด้าเจองูเหลือม
โอ้โห เฮ้ย มึงชมมึงชมคนนี้เหรอ ออกมาทีแรกกูนึกว่าแม่ฝันจีดมาที่ไหนได้อ๋อนี่แม่ฝันกระเจิง
เฮ้ย
เปิดโพรงรับเพลงอย่ามกเลงเสียงกลองให้พี่หน่อยรับรองพี่ก็มาไกลๆเอาเชฟปะติวติวติว ชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย ชอบเธอตรงไหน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 
ง่าย
แต่ไม่สู้แล้ว สู้ที่
โอ้
เอาไอ้น้องยืนถือเลยมึงเอา
เทปเบาเนาะ
เออ
เอาเอาเลยเดี๋ยวบอกเคยเคยจีบกันแล้วจีบในเฟซเดี๋ยวเล่าให้ฟังจีบจีบจีบในเฟซฟัง
เออ โอ้
เอ้ยรับรางวัลก่อนดีกว่า นี่
ยังไม่ได้ร้องเลยได้เลยเว้ย
ไม่เอาไม่เอาผมไม่เอาเงินนะ
ครับ
ผมแฟนซาบซึ้งในพวงมาลัย ที่แฟนเอามาครองให้
โอ้
ขอบใจเสียเป็นยิ่ง
ไม่เอาเหรอโอ้เขาไม่เอาเงินเจ้าภาพไม่เอารางวัล ไอ้สันดาน บอกฉันไม่เอาหรอกนะเงินเจ้าภาพอะ
จะไปทำบุญกับเขาต่อ
โอ้กูว่าไม่จริงหรอกเข้าหงหมด
รู้เรื่องจริงดิแกจะพูดอย่างนี้
โอ้ย นิสัยดี
ว่ายนานก็ได้พวงเดียวเนี่ย
เออ กี่พวงกันที่มันนะพี่
ขอบคุณครับ
อยู่เย็นเป็นสุขความทุกข์อย่ามีสุขเกษม
ไอ้คิดพลาดนี่ก็ร้องจัง เป็นหัวหน้าอย่าเอาเขาเหมือนกันเลย แกน่ะไปข้อตะนบน้องไป ฉันนะฉันไม่ได้ตั้งใจเอาหรอกแต่ถ้าได้ก็ดี
คือ คือตอนนี้บวชแล้ว
เก็บเล็กผสมน้อย
มาของกูทำไม
เดี๋ยวก็มีทำบุญให้ผู้
แม่เขาชอบกู
ที่พลาดข้างล่างยืนมอง
พี่คำ ฉันใจไม่ดีเลย
แม่เขาชอบ
เร็วสิ
ใจไม่ดีพอได้รางวัลเดียว
พวกมึงเร็วสิเขารอถวายกูอยู่
พี่พี่คำในเรื่องจริงนะ พอได้รางวัลนะใจฉันไม่ดีมันบุ๊บบุ๊บบุ๊บ มึนมึนพี่หนบเขาจ้อง มึนพี่หนบเขาจะมาเสียบฉันเอ้ยเทียบ เทียบเออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ปันใจไม่ได้มา
สวยนักหนาคืออีคนท้าย
ใครอ่ะ
สวยสวยเหลือแสนโอ้ยแม่งใส่แว่นเก้ชิบหายอะสวยแสนสวยเหมือนยังไม่เข้าสารไอยนเห็นและยืนงานจิตใจอยากได้ได้อย่างนี้สักคนกูจะบนหัวหมูเออ
เออแล้วหัวหมู
แถมหัวเพื่อนกู เป็นหัวสุดท้าย
แล้วสุดท้าย แถมหัวเพื่อนกูเป็นหัวสุดท้าย ถัดจากนกเล็ก อันนี้ชมแล้ว อันนี้ชมแล้ว ถัดจากที่สองมาถึงที่สามแม่คนนี้ก็งามยิ่งกว่าใคร แม้ใส่ชุดหน้าบวงสวงใส่สีม่วงม่วงลอย
ไอ้เจ๊พายเห็นชุดกูเป็นชุดบวงสรวง ไอ้บ้าคิดพายอีกหน่อยเขาก็ยกตัวกูไปตั้งบวงสรวงนะเพราะสมดงสมเด็จ
จะไปบวงสรวงจะไปบวงสรวงพ่อมนพ
มึงหันมาที่มึงนี่ไม่สมบทบาทเลยช้องขยเยง
ไม่เลือกเลยมึง
อีนุ่นอีนุ่นก็ดีอีนี่ก็ดี
เออ
อีนี่มึงรู้มันเป็นอะไรมึงรู้ไหมเนี่ย
ทำไมอะ
มึงเห็นไหม มดมดลูกมันยังไม่เข้าอู่เลย
ทำไม บ้า ชิบหายลุงโยนจะพูดอย่างนั้นอย่างนี้เลยวะ จะพูดอย่างนั้นอย่างนี้เลย อาชิบหายใหญ่กว่าของเราอีก
ว่าเอาจมูกเข้าไปใกล้นอนง่ายไม่พูด
จ้ะ ครับ
จมูกไปใกล้นอนง่ายไม่พูด
ไม่ว่าเต่าหรือตูดเดี๋ยวเบิร์ดจะเล่นให้ได้
สัญชาติผู้ชายที่จะเอามาขยายเหลี่ยมพูดหน่อยสำเนียงเหมือนจะบ่าวกับนายปากพูดมือคลำจะมาทำหน้าแหลมเออ
แล้วนาแหลม
ไอ้ปากคมเหมือนยังแคมแคมเรือพาย
ให้ปากคมเหมือนยังเข็มดอกว่าเรือพายเราปากคอไม่คมเป็นแต่ขลมนางร้องไม่ตูดลึกเหมือนยังลองปากคอจะลายแกพูดจาด่าเขาด่าไม่เข้าหูคนเออ
แล้วคนแม่คำปากมีคน นี่แกจะด่าอวดใคร
มึงเห็นได้ยังไง มึงเห็นได้ยังไงวะ
ไอ้แล้ว
แล้วอวดใครอะ
ด่าคนด่าเขาด่าไม่เข้าหูคนด่าคนด่าเขาให้ด่าไม่เข้าหูคนแล้วพวกอีแคมปากคนจะด่าใครอะ
ทำไม
พวกอีแคมปากคนหรือจะด่าอดใครอะฉันไม่ได้แช่มได้ด่าไม่คนมาว่ามากล่าวไม่เห็นเป็นเรื่องเป็นราวหน่ออะไรอะแกเป็นชายปากกล้าแล้วทำไมมาด่าผู้หญิงเออเออ
แล้วผู้หญิงจะตบปากด้วยตะปิ้งขับเปรตส่งไป
ต้อง
เออแล้วส่งไป
ให้ตบปากด้วยตะปิ้งแล้วขับเปรตส่งไป
เอ
แล้วปลาดุก
อีตรงกลางต้องขยุกอีด้วยตัวไม้
ตรงกลางแล้วขยุกว่าตัวไม่บอกว่าฟังฟังฟังนะเจียงนะฟังกูหน่อย
แสบจัง จะลองจะสาวมั่ง
พูดจาเบาหน่อยอย่าไอ้เพื่อนชาย
ทำไมอะ
บอกว่าสองลิ้มเหมือนยังสันปลาดุกตรงกลางมันจะยุกว่าจะกระด้วย จะขยุกด้วยอะไรนะ
ตัวไม้
ตัวใหม่ว่าสองลิ้มสองคันเหมือนยังสันปลาดุกว่าสองลิ้มสองคันเหมือนยังสันปลาดุกตรงกลางมันจะขยุก
จะปรับสองร้อย ได้ขยุกก็ติดตัวมาอะ
ด้วยตัวใหม่ ว่าสองริมสองคันละเหมือนยังเสากั้นฉากเออ
แล้วกันชา
ก็ดูแล้วเหมือนปากไอ้พวกผู้ชาย
ว่าดูแล้วเหมือนปากปากผู้ชายบอกให้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นฉันลองบอกไอ้หุ่นเซนเอาใจเย็นเอาไว้
ไม่มา
ไม่เป็นไรหรอกแม่น้องพี่บอกว่าไม่เป็นไร ว่าน้องพี่ลองบอกมาลีพี่ใจไวอะ
ออกแกบอกสองริมแล้วก็สองคันหาว่าของของฉันมันสันประดุกใช่ไหมอะพอดอกลั่นทมสีทองจะหาว่าน้องดูถูกแล้วมันไม่ผิดยอดจมูกเธอเท่าไรอะจะมาพิสดูยอดจมูกแล้วยอดจะแม่เออ
เอ อยอดจะแม่
แล้วมันไม่ผิด
ไม่ได้ยินเลยไม่รู้เรื่อง
ฮะ
เครื่องเสียงไม่เสียเหรอ
ไม่เสีย ไม่เสียหรอกแต่ไม่กล้าจะร้องดังอายเขา
อะ
ไอ้ขี้ไปเหมือนไอ้บ้าผู้ชายแล้วมันไม่แข็งเป็นลำแล้วลงไปตามหน้าขา
แล้วนะ
ไม่เหมือนไอ้เหล่าหมาหกแล้วทนาย
มันไม่แข็งเป็นลำลงไปต่ำหน้าขาไม่แข็งเป็นลำลงไปต่ำหน้าขาเหมือนไอ้
เสือกหน้าแล้วก็เสือกหน้า
ทำไม
ของอยู่ในผ่อนในผ้าเห็นกันยังไงแม้ว่าของของฉันมันอยู่ในผ้านี่แกเสือกหน้ามามองกันทำไมอะว่าถึงผู้หญิงเขาอยากว่าการขึ้นแล้วพี่สวดก็อีกทีเดี๋ยวฉันก็หายแม้ว่ามันไม่หมุกมาแม้ว่ามันไม่หมุกมิบเหมือนปากมาว่าส่วนตัวของข้าแม่จะแก้ไขอะมันไม่ได้หมุกมิบแล้วหมุกมิบมันปากมาเอ
เอ
อ
ยแล้วปากมา
มันขายปากพวกมึงไอ้บ้าไอ้หกแล้วทนายอะ
เอ ยแล้วทนายเคยปากพวกไอ้บ้าหรือยังไงว่าลองเรียกพี่ยนต์มาทางนี้แม่เพลงจ้า
มึงจะเอามันมาทำไม
ล็อก
ล็อกคู่หม้ออยู่
เขากลัวหม้อนี้กลัวไม่ให้เร็วๆสิ
รักษาเสียที่รักษา
เนี่ยไอ้จะหาเรื่องไอ้ที่แค่เลย
แป๊บเดียวเดี๋ยวจะได้ให้
แกเป็นหัวหน้าแกต้องแทนลูกน้อง
เล่นถวายพ่อนกพ่อนกสั่งให้เล่นแบบนี้
เออเมียวันนี้เมียแกตาย
เออเนี้ยเราเล่นส่งวิญญาณเลยเนี่ย
ขามองยาดิยาหกไปใช่ ขยับขยับ
เอาเอาสองมือขยับสองมือขยี้ สองมือ
ขามามองนี้ ขามามองยาดิมองแต่ที่ ยี่นี่ก็โชว์นะ
เอ๊ะถ้าไปทักอ่ะกำลังมองแพ้
เออ ล็อกไว้ล็อกไว้ล็อก
จะเอ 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 จะเอเจอฮีโดเด จะเอกันบ่อยบ่อย เฝ้าติดตามชมนะเดี๋ยวลูกให้ไปขย้ำยากัน
ที่ว่ายาเลย
น้ำมีแต่ฮี
เดี๋ยวจะรักษา อีกหนึ่ง
สาวชวังนั่งเก้าอี้สาวชวัง
นั่งเก้าอี้
เอาสาวชวังนั่งเก้าอี้
สาวชาววังมานั่งเก้าอี้
นั่งรับมุกหน่อยเออเออ
ลอง
ผมไม่เคยร้องให้ใครฟังนะเนี่ย สาวชวังนั่งเก้าอี้
ชวังมานั่งเก้าอี้
ลมพัดเข้า
ไม่ไม่ลามันนะ
รู้แล้ว
เออ
เย็นไหมครับ เย็นไหมครับ
เล่นเป็น
เย็นไหมเอาใครร้องตายได้
อ๋อได้แค่นี้
เออได้คนนี้
ได้แค่นี้แหละ
โอ้โห
เอาสักหน่อยก็ได้
โจติงทางติงทางนุบนับโจติงทางติงทางนุบนับจริงก็ขยับไม่จริงก็ขยับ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 ยับยับโจติงทางติงทางนุบนับโจติงทางติงทางนุบนับจริงก็ขยับไม่จริงก็ขยับจริงก็ขยับไม่จริงก็ขยับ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 ยับยับ
พอแล้วเงียบ
โอ้ยก็ขยับไม่จริงก็ขยับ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 ยับยับโจติงตังติงทางนุบนับโจติงตังติงทางนุบนับจริงก็ขยับไม่จริงก็ขยับจริงก็ขยับไม่จริงก็ขยับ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 
ขยับขยับ
เป็นอะไรเนี่ย
เนื้อน้อยๆกูเหนื่อยเฮีย
พ่อคนนี้ก็ผอมบางดูท่าทางหน้าวิตก
แต่เราดีใคร
อ้อนบางที่พายอะไรอ้วน
จะผอมทางนี้
พ่อคนนี้ก็ผอมบางดูท่าทางหน้าวิตก
เออ
ทำยงโยยงยกน่ากลัวจะพกปืนลับทำยงโยยงยกน่ากลัวจะพกมาหลายกระบอก
ครับ
ถ้าฉันออกไปข้างนอกฉันจะบอกตำรวจจับ
แน่
นี่ครอบครัวเจ้าหน้าที่แกเป็นคนดีหรือคนร้าย
คนดี
ใช่ฉันจะบอกใครก็ได้นี่แหละเมียนายผู้กำกับ
นะมึงเป็นเมียผู้กำกับจริงป่ะ
ผู้ ไม่จริงหรอกผู้มันคน
หลอกมันคู่มันมันจะได้กลัว
เออ
เออ
นี่แหละเมียนายผู้กำกับ
เออ
อีตา ตา
มุย
ตาโยนไปไหนวะ
ธัญยุทธ เออเอาดีเนี้ยเออ
ไอโยนตี
เอาดิฮะ
ฮะ
ตะโพน
อ๋อ
เออ เออ
ก็ไม่เอามึงหรอก
เออ
อีตามุ้ยหมู่นี้ท่าทีแกหงอยเหงา
ทำไม
แกคงวิโยกโศกเศร้าเมียเก่าแกคอยปราบแกต้อยเศร้าเหงาง่วงเพราะว่าดวงแกไม่ค่อยดีไปพักโรงแรมสุพรรณบุรีไปถูกกะลีรอบค่า
มันจริงแล้ว มันจริง
อีตา
ตามุย
อี
ดวงนี้มันไม่
ตาบอย
ผ่านจะเข้าอะไรเออ
ดี
เออจับ
ตาบอย
เดี๋ยวตก
เจ้าบอยหมู่นี้ท่าทีแกหงอยเหงา
ทำไม ทำไมจ๊ะ
แกคงวิโยกโศกเศร้าเมียเก่าแกคอยปราบ
ไม่จริงมีผัว
แกต้อยเศร้าเหงาง่วงเพราะว่าดวงแกไม่ค่อยดี
เออ
ไปพักโรงแรมสุพรรณบุรีไปถูกกะลีลอกคราบ
ทำไม มึงจริงไงบุย
อีตาบอยหมู่นี้ท่าทีแกหงอยเหงา ทำไม
กำลังเคลียร์กันอยู่
เขียนกันอยู่ว่าตก
เออ
ทำลามไข่จะว่ากันในกอนลี
เอเอาเอ
วันนี้วันไหนพี่จะไปน้องจะไปกันกับพี่
เอ เอาเฮ
จะชวนน้องไปเกี่ยวข้าวจะชวนน้องไปเกี่ยวข้าวที่นาเราในวันนี้
เฮเอาเฮ
ชวนแขกกันเข้ามาว่าชวนแขกกันเข้ามาอย่ามัวชักช้ารอร
เฮี เอาเฮ
ต้มยำทำแกงต้มยำทำแกงเอามาแบ่งเอามาพล
เฮี เอาเฮ
พี่น้องมามากพี่น้องมามากไม่ลำบากเลยน้องพี่
เฮเอาเฮ นกกระทามาตูดครุย เอามากันหนาแม่มาไม่นกกระทามาตูดคุย
เฮว
เอามากันหนาแม่มานกกระทามาตูดคุย มาเจอแม่นกเล็กว่าฉันไม่อยากจะคุย ถูกสเปคนกเล็กจะแล้วถูกสเปคนกเล็กจะแล้วไม่เพลงอีเซลฉันลุย โอ้ไม่เพลงพุทธาอีไม่เพลงพุทธาว่าดูสุซาจะสวยอ้าว หายเลย
นกเล็ก
นี่จะอะไรเนี่ย
แกจะบ้าหรือไง
นี่
ไอ้คิดพักอะไรมึงก็ไม่ทำอะไร ยกไปยกมามันช้าไม่ทันใจกูกูทำเองก็ได้
พี่บอย
ชิบหาย
แกจะเท้าอย่างนั้นอย่างนี้
ทำไม
ยายต้องเล็กที่พวกเป็นน้องพึกเพราะอะไรนะ
เพราะอะไรอ่ะ
พวกไม่ได้ทำอะไรเป็นน้องพึก
ไปไปตรงไหนก็ไป
เออเออ
กันในก็ลาว่าดูมันวงกงกรรมแล้วพระคุณก็ทำเราไว้ท่า
เอาเอวเอว
กงกรรมแล้วพระคุณก็ทำเราไว้ท่าว่าช่วยกรรมแล้วขึ้นลำลากเดินเข้ามาวงเอ้ยโหเอ้ยช่วยกรรมแล้วขึ้นลำลาช่วยกรรมแล้วขึ้นลำลาว่าเดินเข้ามาวงเอ้ย
วงเอ้ยวงเอ้ย
เอาลำลาลำลาว่าเดินเข้ามาวงเอ้ย
เชิงเงยเชิงเงย
เฮเอาเฮ
ปล่อยคำล้ำไข่มาว่ากันในก่อนลา
เฮเอาเฮ
ดูมันวงกองกำพวกฉันก็ทำเขาไว้ท่า
เฮเอาเฮ
กอสโนมาโดข้างหน้ายกแข้งยกขา กอกโนมาโดข้างหน้าระวังกระยาให้ดีเออ
โดโดโดนะ โดโดนะระวังกยาย โอ้ยดีเอา โดนะ
เอิงเอิงเชิงเชิงเอ้ย
เอาเฮเฮ
ฟังว่าปลาไซมาว่ากันในสิกรอนลอง
เอาเฮ
มาเลยจ้ะมาเลยจ้ามา